สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนโหลดเกมอ่าสอนโหลดเกมทั้งในคอมแล้วก็ในมือถือเลยนะคะ สอนโหลดเกม ROV เซิร์ฟเบต้าเวียดนามนะคะ ตอนนี้ก็คือลงทะเบียนง่ายมากค่ะทุกคน ลงทะเบียนแบบไม่ต้องไปแบบเล่น เจ็ด วันไปเล่นเซิร์ฟนู้นเซิร์ฟนี้ เจ็ด วันก็มีแค่ Garena ไอ ดี ก็เล่นได้แล้วนะคะ สรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะคะที่เป็นกระแสมาแรงในที่สุดในตอนนี้นะคะ เพียงมีแค่ ไอ ดี Garena เลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวลิงก์โหลดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านใต้ description นะคะ อ่ะสำหรับทำโหลดยังไงนะคะ นี่นะคะ เปิดอ่า เปิด Google Chrome ไปนะคะนี่ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็วางลิงก์ที่เราคัดลอกไปเลยนะคะ นี่ จากนั้นให้เรากดพอเรากดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำการกดติดตั้งกดอะไรเสร็จแล้วปุ๊บ แล้วก็นี่ แล้วก็เข้าเกมได้เลยปกตินะคะ แล้วเงินอ่ะ ก็จะได้เงิน เจ็ดแสนเก้าพัน มาฟรีๆ แล้วก็ได้เพชรนะคะ ก็หลังจากนั้นก็ล็อกอิน Garena เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่สงสัยนะคะว่าในคอมเนี่ยมันทำยังไงนะคะ ถ้าเป็นในคอมเนี่ยนะคะทำยังไง ถ้าเป็นในคอมให้เราทำการโหลด อ่า LDplayer มาก่อนนะคะ เดี๋ยวเราทำการตัดคลิปไป <laughs> สอนโหลด LDplayer นะคะ อ่าโอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่ที่หน้า Google Chrome ของเราแล้วนะคะ พิมพ์ไปเลยนะคะว่า LDplayer นะคะ นี่มาปึ๊บ LDplayer นี่พิมพ์ไปเลยค่ะ แล้วก็กดเว็บนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะคะ เสร็จแล้วให้เรากดทำการดาวน์โหลด LDplayer มาเลยนะคะ นี่ กดโหลดมาเลยค่ะ นี่ กดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ นี่ นิดเดียวค่ะ อ่า โอเคค่ะ ยกเลิกคือเรามีอยู่แล้วนะคะ พอเรากดโหลดเสร็จแล้วให้เราทำการกดติดตั้งปกติแบบง่ายๆเลยนะคะ อ่า สมมุติว่าพอโหลด LDplayer เสร็จแล้วให้ทำยังไงต่อนะคะ ก็ให้เราทำการเปิดโปรแกรมเข้ามาค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน พอเราโหลด LDplayer เสร็จสิ้นกันไปที่เรียบร้อยนะคะ ให้เราทำการโหลดเจ้าตัวเกม ROV เวียดนามนะคะ ลงในคอมพิวเตอร์ของเราก็เหมือนโหลดปกติเลยนะคะ พอเราโหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้เราทำการไปที่ตรงมุมขวามุม ตรงมุมขวาสุดบนสุดเลยนะคะ ของแอป LDplayer เดี๋ยวเราจะซูมรูปไว้ให้นะคะ แล้วเสร็จแล้วพอเรากดมันก็จะมีแถบเครื่องมือตัวยาวๆมาให้เราหาคำว่า เอ พี เค นะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ พอเรากด เอ พี เค เสร็จแล้วมันก็ให้เราเปิดไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาจากใน Google Chrome นะคะสำหรับ อ่าสำหรับ พี ซี นะคะ ให้เรากดโหลดกดเปิดไปเลยค่ะ แล้วเราก็กด Open ไปเสร็จแล้วมันก็จะรันไฟล์ให้เราปกติเลยนะคะ หลังจากนั้นก็กดติดตั้งตามปกติเลยค่ะทุกคน หลังจากนั้นก็เข้าเกมไปล็อกอิน Garena เหมือน ROV ไทยก็เล่นได้ปกติเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้นะคะสำหรับง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่แบบไปดูคลิปอื่นแล้วไม่เข้าใจนะคะ ก็คลิปนี้ก็สรุปให้ฟังสั้นๆเลยนะคะ แบบไม่ต้องเสียเวลาไปเล่นเซิร์ฟอะไรอื่นนะคะ ก็หากใครชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์ก็กด subscribe กันเยอะๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ